กอนแอน
เกส
Family
Family
กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Korn and Grace Family เดี๋ยวเราไปรับชมความสนุกวันนี้ด้วยกันเลยนะคะ บ๊ายบาย
พิซซ่ายักษ์นะครับกำลังจะขยายใหญ่ โอ้โห พิซซ่ายักษ์นะครับกินหมดไหมครับ เอ้ามีเป็ดยักษ์ชนกันโอ้ นุ่มไหมครับ
ต้องมากเลยครับ
ยืนดีครับ ยืนได้ไหมเอ่ย วิชาตัวเบา
ชาตัวเบา เพื่อนๆว่ามันกินได้ไหมครับ ถ้ากินได้ คอมเมนต์มาเลยนะครับว่ามันกินได้ อย่า
เฮียเร็วๆรีบเทน้ำ ตอนนี้เราก็กำลังทำแอ่งน้ำนะครับ
เองนะทำอะไรครับ
แอ่งน้ำแบบ
ทอดไข่
เย็นๆเลยครับ
เดี๋ยวก่อนทำอะไรครับ
เฮียได้ก้อนหินแล้ว เฮ้ยพวกผมพี่
ไม่โดนเลย